สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านในวันที่พายุนะคะ พายุเข้าเมืองกาญแต่เช้าเลย ฝนตกตั้งแต่เช้ามืด ก็ยังไม่ยอมหยุดเลยนะคะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะคะ เย็นเย็นเย็นมากเลย ตกตั้งแต่เช้ามืดและทั้งลมทั้งฝนนะคะ วันนี้แม่วาก็ต้องมีธุระไปให้สะสางหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ฝนก็ยังไม่ยอมหยุด เช้ามาก็อากาศค่อนข้างเย็นเลย เด็กๆก็จับกลุ่มรวมกันนะคะ จับกลุ่มรวมกันอยู่ ชั้นล่างนี่นะคะ แม่วาก็ต้องรีบนะคะ รีบทำความสะอาด รีบหาข้าว แล้วก็ทำความสะอาดบ้านทั้งหมดเลยนะคะ รีบไปป้อนข้าวน้องปีใหม่ ป้อนนมนะคะ น้องใบเงิน เพราะว่าเดี๋ยวแม่วาก็ต้องไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะคะ วันนี้คุณหมอก็ได้นัดนะคะ ให้แมวน้องจ๋านะคะ ที่แม่วาช่วยรับเคสรักษาน้องอยู่นะคะ ทางโรงพยาบาลก็ได้ทำการนัดวันนี้ไปดูตรวจท่อนะคะ ถ้าทุกอย่างมันโอเค วันนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจท่อ แล้วก็ตรวจค่าไตน้องใหม่นะคะ วันที่แม่วารับเคสไปวันแรกตรวจเลือดมานะคะ ค่าไตน้องก็สูงนะคะ ค่าไตสูง คุณหมอก็ได้ให้น้ำเกลือนะคะ ทุกวัน 3 วันติดเลย แล้วก็ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อ เพื่อให้ไตของน้องนะคะ ได้กลับมาเป็นปกติ แม่วาก็รีบทำนะคะ นี่น้องใบเงิน แล้วก็น้องเมืองนะคะ นอนอยู่ก็ออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วแม่วาก็จะต้องนั่งอยู่ด้วยนะคะ ถ้าน้องเอาน้องออกมาจากตะกร้า เพราะว่าตอนนี้น้องหมวยเล็กหมวยใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะโต เวลาเล่นกับน้องแมวก็จะค่อนข้างที่จะออกแนวโหดๆนะคะ แล้วก็เล่นค่อนข้างรุนแรง แม่วาก็จะต้องดูในสายตานะคะ เพราะว่าน้องใบเงินตัวเล็กมาก ทุกครั้งแม่วาก็จะต้องเอาน้องนะคะ เอาไว้ในตะกร้า ถ้าแม่วาจะทำธุระทุกอย่างนะคะ หรือว่าจะออกไปข้างนอก ก็ต้องเอาน้องไว้ในตะกร้า น้องเมืองก็น้องเมืองก็นอนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนนมนะคะ คุณหมอก็ให้ปรับเปลี่ยนนมให้กับน้องใบเงินเป็นนมถั่วเหลืองนะคะ ไม่ใช่นมถั่วเหลืองแม่วาพูดผิดขออภัยค่ะ นมเหลือง เพราะว่าจะมีคุณค่ามากกว่านมที่แม่วาเคยให้กิน จะเป็นนมที่ทดแทนนมแม่เลยนะคะ เสร็จจากภารกิจข้างล่างแล้ว แม่วาก็รีบไป ทำให้กับเด็กๆชั้นบนนะคะ นี่ก็น้องสายใจนะคะ ตัวลายที่ว่าไป ทำหมันมานี่นะคะ น้องสายใจ แล้วก็น้องหมูหวาน แล้วก็น้องหมูเด้ง น้องหมูหวาน น้องสายใจก็ โอเคแล้วนะคะ ตอนที่ไปทำหมันมาตอนนี้ก็ปกติหมดทุกอย่างแล้ว แผลหายแล้ว นี่นะคะ น้องสายใจ แล้วหมูเด้ง น้องหมูหวาน เด็กๆก็ ตื่นเต้นนะคะ วันนี้ อากาศดีนะคะ ฝนตกไม่ได้หยุดเลย แม่วาก็รีบนะคะ รีบเช้ามาบอกแล้วว่างานของแม่วาเยอะนะคะ แล้วแม่วาทำคนเดียวนะคะ แม่วาไม่มีใครช่วย ไม่มีคนช่วยนะคะ ทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลย ต้องรีบทำความสะอาด ป้อนนม แมว แล้วก็ป้อนข้าวหมาเสร็จแล้วนะคะ แม่วาวันนี้ก็ต้องรีบไปมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะคะ วันนี้ฝนตกตลอดต่อทางเลย มีเว้นระยะบ้างก็ต้องหารถใหญ่นะคะ หารถใหญ่พาแมวไป ไม่งั้นก็เปียกนะคะ ทุกวันปกติแล้วแม่วาก็จะ เอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันเองนะคะ ระยะทางก็ไกลนะคะ 40 กว่ากิโล แม่วาก็ต้องวันนี้ต้องหารถใหญ่ไปนะคะ ไม่งั้นก็คนเปียกก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แม่วาก็ไม่กลัวนะคะ ความเปียกแต่แม่วาเป็นห่วงน้องแมวนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องหารถใหญ่พาไป ไปถึงที่โรงพยาบาลก็ตกหนักนะคะ ถ้าไม่ได้รถใหญ่ก็คงจะเปียกทั้งคนแล้วก็แมวเลยนะคะ กว่าจะถึงโรงพยาบาล
ได้ไหม สวัสดี เดี๋ยวได้เอาลำโพงออกแล้วลูก เพราะว่าเดี๋ยวหนูถอดท่อแล้วเนาะเดี๋ยวน้องใส่แล้ว ตอนนี้ก็คือไปให้น้ำเกลือที่นู่นใช่ไหมจ๊ะ
ไปค่ะ เมื่อวานไปคลินิกค่ะ
หนูจับหน้าให้หน่อยนะ แล้วก็ตะแคงแบบนี้นะหนึ่งสองสาม ฉี่มันเลอะเทอะเลยลูก งั้นเดี๋ยวหมอถอดท่อให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจาะเลือดกัน อ่ะคว่ำก่อน เจาะทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ ตรวจทั้งค่าไตด้วย ดูว่าค่าไตอ่ะมันลดลงมาปกติหรือยัง แล้วก็ดูในเรื่องของค่าเม็ดเลือดต่างๆเนาะ ดูว่ามีเลือดจางไหม น้องฟิวว่างไหม เป็นอิสระแล้ว
อ้าว
คว่ำเดี๋ยวจะล้าง
เป็นอิสระแล้ว
ไม่ออกเนาะดังนั้นพอฉี่ไม่ออกสิ่งที่มันตามมาก็คือมันก็ไม่สามารถจะแบบเอาฉี่ออกไปได้ของเสียมันก็จะค้างในร่างกายสูงมากตอนนั้นก็คือของเสียสูงมากก็คือมากกว่า130แต่ตอนนี้ก็คือเราสวนฉี่เขาฉี่ได้แล้วตอนนี้ของเสียก็ลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วค่ะ22แล้วก็ตอนนั้นนะพอฉี่ไม่ออกสิ่งที่ตามมาก็คือไตมันก็ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมเพราะว่ามันผลิตฉี่มาเก็บที่กระเพาะปัสสาวะมันก็ไม่ออกนะคะดังนั้นมันก็จะไปรบกวนการทำงานของไตแล้วตอนนั้นก็ไตวายเฉียบพลันเลยค่าไตสูงมากมากกว่า 13.6 นะคะตอนนี้ก็คือลดลงมาปกติแล้ว 1.6 ตอนนี้ไตปกติแล้วจ้ะนะคะตอนนี้ที่ตรวจก็คือเม็ดเลือดแดงอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีปัญหาเลือดจางนะปกติ 30% ขึ้นไปมี 35จ้ะแต่ว่าที่ยังมีปัญหาอยู่น่าจะยังมีการอักเสบที่กระเพาะปัสสาวะอยู่จ้ะเพราะว่าค่าการอักเสบสูงขึ้นนะคะเม็ดเลือดขาวปกติไม่เกิน 17,000 อันนี้ 19,000 แล้วก็เกล็ดเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติจ้ะดังนั้นในเรื่องของตัวกระเพาะปัสสาวะอาจจะยังต้องมีเรื่องของการให้ยาฆ่าเชื้ออยู่แล้วก็มีเรื่องของการให้ยาลดอักเสบด้วยจ้ะ
ผลตรวจเลือดนะคะออกมาแล้ววันนี้ก็คือค่าไตแล้วก็ค่าของเสียของน้องลดลงนะคะเกือบเป็นปกติแล้วคุณหมอก็ได้ให้ยานะคะกลับมากินต่อที่บ้าน จากวันแรกเลยนะคะวันที่น้องสาหัสวิกฤตหนักเลยนะคะ ถ้า ไม่ได้ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ได้พาน้องไปโรงพยาบาลให้ทันท่วงทีคุณหมอก็บอกแล้วนะคะว่า ถ้ามาช้ากว่านี้น้องก็คงไม่รอดนะคะก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ได้ร่วมกันนะคะรับเคสน้อง ช่วยกันรักษาน้อง จนน้องหายกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วนะคะก็ขอให้ผลบุญที่ทุกๆท่านนะคะที่เมตตาน้องส่งผลให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านทำกิจการสิ่งใดนะคะก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านนะคะปลอดภัยทั้งไปและกลับ เฮงเฮงปังปังไม่เจ็บไม่จนนะคะ นี่ก็คือนะคะ รวมภาพ 4 วันติดๆที่แม่วาแล้วก็น้องจ๋าแล้วก็ลูกน้องจ๋านะคะ ก็ได้ร่วมต่อสู้กันมานะคะ จนน้องแมวหายเป็นปกติแล้วนะคะ ก็ดีใจที่ได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิตให้ได้กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะคะ ถึงจะเหนื่อยก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้ม ดูแววตาน้องนะคะ ก็ สดใสดีขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ